โอเคก็กล่าวเชิญด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะ เราวันนี้เรามาอยู่กับ Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่ สามสิบเก้า Part สองแล้วเนี่ยนะ ของคุณ DOM Studio โอ้โหแปดนาทีห้าสิบเจ็ดนาเอ้ยแปดนาทีห้าสิบเจ็ดวิเลยนะ ในตอนนี้เกือบเก้านาที โอ้โห ความจริงก็เก้านาทีเลยแหละ นะครับนะ ไม่รอช้าดีกว่า เพราะว่าคลิปยาวแน่ๆนะ ดูกันเลยนะครับ Let's go เดี๋ยวลดเสียงซะหน่อย โหเสียงดังมาก ตอนที่แล้วนี่มังกรของเราดิวไททันร่างมังกรนะ สู้กับเจ้าไอตัวนี้นะครับ ไอซอมบี้นะ ผมลืมชื่อมันไปแล้ว โอ้โหดิวไททันเอาไม่อยู่ขนาดร่างนี้เนี่ยนะ บินซัดเลย เออ เฮ้ย ผมเปิดซับก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดซับก่อน ลืมเปิดซับนะครับ อืม เอามันก็ไม่มีขึ้นอยู่ดีฮะเอาไม่เป็นไร เปิดไว้ก่อนนะเผื่อมีฉากพูด เหมือน จะพยายามแบบให้ไททันดิวควบควบคุมอารมณ์ไว้นะ ควบคุมสติ แต่เหมือนไททันดิวควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะ <coughs> ใส่อย่างเดียวนะตอนนี้ บินไปแล้ว อันนี้พี่ดินสองเรา เฮ้ย ไอพวกนี้ เฮ้ย อะไรอะยังลบ อุ้ย ลบ ลบได้จริงๆเลยอะอุ้ย พลังโคตรโกงเลยนะท่าเนี้ย ลบแบบได้เลยอะลบแบบลบแล้ว หายไปเลยอะ
A moment of distraction was all I needed.
ลบเท่ากับลบใครไปก็เท่ากับหายอะดิ เฮ้ย ไททันดินสอ หลบทันครับ แต่ตกนะ แย่แล้ว โดนแขนนะโอ้โหแขนขาด มาไม่กี่ตอนพังแล้ว โอ้โห เอาแล้วยังไง เขาเป็นเหมือนสาย support มากกว่านะ เขาไม่ได้สายสู้แบบ อุ๊ย งอกคืนได้เหรอ
About the way you fight. In a close combat, you're not a big danger.
ก็โหดนะตัวนี้ ถ้างั้นน่ะ อุ๊ย ไททันสปิเกอร์แมนมาแล้ว ในสับไป ใน ลูกรักผม ลูกรักผม เอ้ยแต่ไททันสปิเกอร์แมนโดนอะไรมาเนี่ย
Titans everywhere.
อืมอะไร โอ้โห มาเต็มเลย ทำไมมัน เยอะจังอ่ะ
As much as you have enough Titans, we have enough warriors.
อะไร มองอะไร เอ้ย ไททันทีวี ขึ้นมาบนตึกยอดนั้นได้แล้วใช่ไหม เออ มาครับ ทำไมไม่ใช้ jetpack อ่ะ หรือ jetpack อาจจะพังนะ หรือไม่ก็อาจจะพลังงานหมด เครื่องอะไรสักอย่าง วางไว้ เป็นระเบิดหรือเปล่า แฮกเหรอ อ๋อ หา หาข้อมูล อุ๊ย มีคนมาขัดขวาง โอ้โห มันเยอะเกิน <coughs> อุ้ย เอาแล้ว มันจะพังไหมเนี่ย ผมบอกแล้วมันแบบ นั่นไง แฮกเรียบร้อย แฮกมาแฮกกลับไม่โกงนะ เหมือนหาสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
Professor,
ส่วนไอ้นี่ก็จะ
something's telling me I should not let this device do what it's supposed to do.
แฮกนะ
I need support.
เฮ้ย ใครมา เผ่าทีวีแมน ลาทีวีแมนครับ พร้อมกับเหล่าลูกสมุนเพิ่มเติม จากการเลย เอาดิ โอ้โห โอ้โห เยอะกว่าเดิมอีก <coughs> ฝั่งนู้นเยอะกว่านะ โอ้โห เปิดลำแสงไป สามนาทีห้าสิบ อุ้ย ไททันดิวโดนล่อลงมาที่ลาวา จะโดนลาวาไหมเนี่ย ถึงเขาเป็นมังกรไฟแต่ผมก็มองว่าเขาก็ยังเป็นเครื่องจักรอยู่อะ เขาจะโดนลาวาเผาหรือเปล่า โอ้ย มังกร อุ้ย อะไรอะ กัดไปได้ครับ ดึงมา ตูม ฐานทัพของสกิบิดี้ เจแมนอโพคาลิปใช่ไหม
Just keep him away from our base.
อ๋อทดลอง
I thought I was clear when I told you our mission is buying more time, not killing.
อืม
I thought you were smarter than that.
โอ้ย
Like an easy task against such a dragon. Well, how the hell I was supposed to predict that he could turn into a freaking dragon?
อืม โอ้โห ชาร์จพลัง ตูม <coughs> ตายไหมน่ะ แขนขาด อุ้ย ส่งพวกมา เพิ่มเหรอ
Oh, no, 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 no. They are our backups against the Cloud Titan.
อ๋อสำรอง
In case he's no Locked in place. Someone has to buy a little more time, even if it's only a little. I'm sorry, but we can't take the risk.
อืม
Disappointing. Endangering others while you were always doing your science things.
เฮ้ย
With no enemies around. I hate you so much.
ฝั่งเจ๊ม่วงนี่หว่า
Oh, that was so cute.
ไอโรบอติกซีเพนก็เป็นฝั่งเจ๊ม่วงนะอย่าลืม ตอนนี้เราสามารถเรียกเขาได้ละ ตายเหรอ ไอ้นี่มันฆ่าทุกชีวิตจริง อุ้ยยัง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  สวยสวย
Don't worry.
นักวิทย์ต้องรอดไม่นะ
They don't want me to stop your puny apocalypse.
กลับไปแล้วครับ นี่ไงฉากนี้แหละ ผมคิด ว่า
We found the counter's location. I need to go somewhere else. I must convince my father.
อืม
You better not waste our time. Make it quick.
ฉากยึดร่างนะที่เราเห็น โอ้ย เคาน์เตอร์ไททันก็ไม่ยอมพวก Skibidi แล้วนะตอนนี้ <coughs> ก็เลยมัน เอ้ยแต่เขาก็ไม่ยอมรับพวก Skibidi ตั้งแต่แรกแล้วนะ โอ้โห แต่ผมเสียดายเคาน์เตอร์ไททันมากอะเคาน์เตอร์ไททันดูแบบจะเป็น จะเป็นฝ่ายใหม่อะที่แบบมาจากการทั้งเจม่วงจากการทั้ง Skibidi และจากการทั้งกองพันธมิตรนะ
Master doesn't
แต่ท้ายก็โดนน่ะนะครับ
toy.
เรียบร้อยนะ เสียดายมากนะ ไอแมงมุมตัวนี้แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมานะ แต่หุ่นยนต์ของเขาโดนโรบอติกซีเพนแย่งไป <coughs> นี่ไงฉากนี้
Be still. You shall prove your loyalty and value with your actions.
เรียบร้อย
The Counter Titan's body
ได้แล้ว
is yours to control. Sea-Pen.
ซีเพนโอ้โหขำใหญ่
This technology is beyond everything. I won't let you down.
เอาแล้ว อ๋อนี่คือศูนย์หนึ่ง นี่คือศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันมีติดไว้อยู่นะ แล้วส่วนในตัวก่อนอันนี้น่าเป็นศูนย์อะไรสักอย่าง นั่นไงผมบอกแล้ว เขายังมีความเป็นเครื่องจักรอยู่นะ แต่ว่าผมว่าไม่ตายหรอก แค่โดนเผาเล็กน้อยแล้วก็แบบเจ็บปวดอ่ะ เขาเป็นมังกรนะจริงนะ เฮ้ย มาแล้ว อุ้ยมาแบบร่างโคตรโหด ร่างเบอร์นิ่ง ล่างผ่าโดนเผาครับ ไททันดิวโคตรเถื่อนนะตอนนี้ ยัดไปยัดไป ซ้ำซึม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 โค้งโอ้โห โคตรโหด เอาหายไหมแล้วครับ จบ โอ้โห เรียบร้อยนะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะยาวเลยนะ โอ้โห โอเคครับ คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะ ก็ขอขอ ก็ถ้าชอบผมกดไลค์กด subscribe มันก็แชร์ผมด้วยสุดท้ายนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม